ใครจะไปเชื่อว่าว่านี่คือบุฟเฟ่ต์อ่ะวันนี้เรามีร้านเนื้อวากิวบุฟเฟ่ต์และที่สำคัญดื่มได้ไม่อั้นด้วยถูกแสนถูกแบบใหม่แบบสับปังมาก อยากให้มาลองมากๆนะคะ พามากินอะไรคะ
เนื้อย่างวากิวบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์เลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห ร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่จ้า เอาไปเข้าร้าน
อะยัง
เดี๋ยวมาดโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองีนะคะ
どうもどうもกินอยู่ด ครับ
วันนี้เรามีร้านเนื้อวากิวบุฟเฟ่ต์และที่สำคัญดื่มได้ไม่อั้นด้วยถูกแสนถูกแบบใหม่แบบสับจะมาแนะนำแต่ก่อนอื่นคำไฟ
จำไป
มาแล้วค่ะทุกคนและนี่คือเนื้อวากิวน่ากินมา
น่ากินมาก
กมาแล้วจ้า
โอ้
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ วิธีการสั่งก็คือง่ายมาก เราสามารถสั่งอาหารผ่านจาก iPad ที่โต๊ะของเราได้เลยนี่และที่สำคัญ iPad มีภาพด้วย เข้าใจง่ายสุดๆนั่นเองนะคะ อันนี้นี่คือที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราสามารถกินได้แบบไม่อั้นอันนี้ใครชอบใส่เนื้อมาวากิวจัดไปเต็มๆแต่ดีตรงที่นี่มีลิ้นด้วยลิ้นก็น่ากินมากเลยเนาะ
เด่นก็น่ากินนะครับ
คือจะกินเท่าไหร่ก็ได้เหรอพี่จิ
ใช่เท่าไรก็ได้ครับ
เท่าไหร่ก็ได้ ส่วนสายซีฟู้ดทุกคนดูหอยเชลล์ ตัวเท่ามือกิ๊กเลยนะ
เนี่ยมีผู้ช่วยด้วย
มีหอยเชลล์ซีฟู้ดมาจัดเต็มขนาดนี้
ดีมาก
โอ้โห ที่คีบนะคะ ก็จะวางอยู่ที่โต๊ะเลย แล้วก็จะมีพวกซอสต่างๆ เห็นไหมจะมีซอสเนื้อย่าง อันนี้ iPad แล้วก็อันนี้ที่ใส่น้ำจิ้ม จาน อุปกรณ์อยู่บนโต๊ะหมดแล้ว ถือว่าสะดวกสบาย เออ ลืมบอกไป โต๊ะเนี่ยนะคะ จะเป็นเตาเป็นแบบเตาแก๊สเราจะต้องเปิดเอง อยู่ตรงหัวโต๊ะจะมีกดปุ่ม กดปุ๊บ ไฟติดปั๊บ
เนี่ยโคตรนานๆนะครับ
กดค้างไว้นะ กดค้างไว้นั่นเองนะคะ โอเค ย่างเนื้อเมื่อกี้ ว้าว น่ากินเนาะ
น่ากินมาก
เนื้อแบบ ทุกคนดูนี่ อันนี้นี่เรากินได้แบบบุฟเฟ่ต์เลยอะ โอ้โห จัดไปเต็มๆ อือหือ ไฟแรงมาก
เร็วมาก
เร็วมากเลยเนี่ย
เร็วนะ
ย่างแค่แบบนิดหน่อยพอนะคะทุกคน คือเนื้อเนี่ยมันต้องมันแบบไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะพี่เจเนาะ
อืม
ถ้าใครชอบแล้วมากก็ครึ่งหนึ่งก็ได้อะครึ่งสุกครึ่งดิบก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าหมูเนี่ยจะต้องย่างให้สุกๆนะคะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วทุกคนดูนี่ น้ำลายสอ อืมคุณดูนี่
โอ้
เนื้อแบบช่ำๆ
น่ากินมาก
อันนี้วากิวไหมมิจิ
ใช่อันนี้เป็นโครเกวากิวนะครับ
อันนี้คุโรเกะวากิวนะคะ อุ้ย น่ากินสุดๆอืม กินข้าวกันยังอะ มานั่งดูคลิปของกินแบบเนี้ย <laughs> อิตาดากิมัส อืม อร่อยมาก อืมทุกคนดูนี่เขาจะมีเหมือนเป็นเนงินะคะ ต้นหอม
หอม
อันนี้จะเป็นกระเทียม แล้วอันนี้จะเป็นซอสแบบเผ็ดๆหน่อย
อืม
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นซอสปกติ แต่ชอบตรงมีกระเทียม เอาใส่ลงไป
ใส่กระเทีย
อื อ
ม
อร่อยอย่างแน่นอน เธอ
โอ้จำจำ
ร้านเนี้ยแบบเขาเปิดมาแบบใหม่อ่ะ แบบใหม่ พอเรารู้ปุ๊บเราก็เลยแบบ จริงดิ อ่ะ งั้นไป <laughs> ใส่กินนะเนาะ
นี่ ลองกินลองกิน
อืม สุดยอด ใส่กระเทียมแล้วยิ่งอร่อย อืม อร่อยมาก อุ้ยลิ้น ลิ้นลงไปแล้วจ้า
ลิงโคน่ากินนะครับ
ลิ้นลงไปแล้วจ้า โอ้ยน่ากินมาก ทุกคนดูนี่
โอ เค
โอเค ลิ้นได้แล้ว ย่างนิดหน่อยพอ
ได้แล้วได้แล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ไปเลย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  โอ้ยไม่จิตลงกระเทียมก่อนเลยทุกคนดูนี่ โอ
ลิงกิ้นกับมะนาวนะครับ
ย นิ่มแน่
นิ่ม อร่อย
อันนี้กินบุฟเฟ่ต์เหรอ
บุฟเฟ่ กินคาร์บีด้วยทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง วากิวก็บุฟเฟ่ต์
อันนี้วากิวบุฟเฟ่นะครับ อืม อร่อยมาก ได้แล้ว
โอ้ยสุดยอด
สุดยอด
โอ้ยไฟลุก
ซอสจำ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  อร่อยมาก
อืม น่ากินไหม โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ใครไม่ได้กินข้าวแย่แน่นอน อืม อร่อย แล้วมันดีตรงที่ ถ้าเราชอบอยากกินอะไรใช่ไหม ก็สั่งย้ำอันนั้นได้เลย เพราะว่าบุฟเฟ่ต์นั่นเองนะคะ ไม่ใช่สั่งอะไรอ่ะ วิเมนูเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากอันนี้นัวทั้งหมด
อ๋อกิ๊กอยากได้เนื้อที่มีไข่อ่ะซ้ายข้างซ้ายเอออันนี้ก็ได้
อันนี้โอเค สาม โอเค
เขามีไข่มาให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ด้านซ้ายเป็นมีไข่
อ๋อด้านซ้ายมีไข่ด้านขวาไม่มีไข่โอเค
ใช่ แล้วก็มีโอ้เป็นสเต็กก็มีนะครับ
โหเป็นสเต็กก็มี
ลิง ใส่ชีสนะครับ
อ๋อนี่มีทอ
แล้วก็เปปเปอร์ด้วย มีไก่โอ้ข้าวหมู เป็ด
โอ้อยากกิ๊กอยากได้อันนั้นน่ะข้างบนน่ะ
นังโกซึ
เออเอามาเลยเอามาเลยกระดูกอ่อนของโปรด
นังโกซึ นี่นะ โอ้ หมด
แตว อะไรนะ
หมด
กระดูกอ่อนหมดแต่เนื้อมี
<laughs>
กระดูกอ่อนไข่ดีขนาดนั้นเลย
มา
มาแล้วจ้าทุกคนเมนูนี้แบบเลิศมากมาพร้อมกับไข่แดงแบบนี้นะคะ โอ้ยน่ากินอ่ะไม่ใช่อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
えっとね、黒毛和牛すき焼き。
อ๋ออันนี้ก็เป็นวากิวเหมือนกัน
焼きすき焼きやな。うん。
อ๋อเป็นวากิวด้วยโอ้โหแล้ว
ใช่อันนี้ยำบางบางแล้วก็กินกับ ไข่แดงไข่สดไข่สด
ยังบางๆกินกับไข่สด
ใช่
ลงไปเลยไหมจี
โย
อุ
อัน้นี้ดีกว่า
ย
โอ้
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
นี่แบบบางมากเลยทุกคน
บาง บาง โอ้โห
ย่างนิดหน่อยเหรอคะ
อย่างนิดหน่อย
อ๋อได้ยัง
อีกนิดหนึ่ง
อืมเอาอีกนิดหนึ่ง อุ้ย
ข้างในยังไม่สุก
แทบจะขาดเลยอะทุกคนดูนี่น่ากินมาก อุ้ยไฟลุกมาก
อู้ อาชี
พี่จีระวังมือระวังคิ้ว
อืม โอ้
โอ
อืม้ สุดยอด อืม อร่อยมาก
โหใหญ่ปะ
ใหญ่
<laughs> แต่บางมากเลยนะคะลงมาเลยจ้า
โอ้
ชิ้นหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆแบบอิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
เนะ
อุ้ย ว้าว รอแป๊บนึง ทุกคนดูนี่ โอ
โอ้โหช้ำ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 
้ คำเดียวเลยไหมเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ อืมหวาน นุ่ม อร่อย คุ้มเนาะ
คุ้มเนาะ
ตับมาแล้วจ้าทุกคนดูตับดิ มาพร้อมซอสนะคะแต่ตับดูน่ากินมาก ทุกคนดูนี่ น่ากินมาก ใครจะไปเชื่อว่าว่านี่คือบุฟเฟ่ต์อะ
มาแล้วจ้า
อะไรมา
เย็บไฟบุก
ของกิ๊กอะ
มี
<laughs> นึกว่าจะไม่มีซะแล้วโอ้ยคำปาย
เฮ้ยจังเดียว
นี่แก้วที่เท่าไหร่นะมิจิ โอ้โห โหดมากนะเดี๋ยวนี้ คุ้มไหม
สี่แก้วถ้าสี่แก้วคุ้มนะ
สี่แก้วคุ้ม
ถ้าสองแก้วสามแก้วไม่คุ้ม
อ๋อ นั่นหมายความว่าจะต้องดื่มตั้งแต่สี่แก้ว ถึงจะคุ้ม
ใช่
โอ้โห
ใช่
เอาช้อนหน่อย ป๊าบ ช้อน คิดว่าหลายคนจะเห็นกิ๊กแบบปิดตามาหลายคลิปแล้วนะคะ คือแบบมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละ จริงๆมันแบบแดงมากเลยนะ จะเปิดก็ได้ แต่คิดว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจปิดไว้ดีกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะได้เห็นในเวอร์ชั่นแบบกลับมาหน้าเต็มอีกครั้ง เป็น feel แบบดูไปก่อนครึ่งหน้าเนาะ แล้วก็อยู่ดีๆวันดีคืนนี้ก็กลับมา อ้าว ทำไมสวยจังเลยล่ะ <laughs> ทุกคนดูเนื้อนี่ เกินไปเนาะ ดีขนาดนี้กินได้แบบบุฟเฟ่ต์อะไม่น่าเชื่อว่ะ แต่มันมีอยู่จริงอยู่ในโตเกียวนี่เองค่ะ ว้า
ว้า
ว
ว
ว้า
ว้าว
ว ว้า
ว้าว
ว
น่ากินจัง
ว้าว น่ากินมาก อืม อืม นุ่มมาก โอ้ย
เนี่ย
นี่บุฟเฟ่ต์จริงเหรอเนี่ย
ใช่บุฟเฟ่ต์จริง
ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย คืออยู่ในคอร์สอยู่แล้วเหรอ
ใช่
กินเท่าไหร่ก็ได้อยากสั่งอีกก็ได้
เท่าไรก็ได้ ใช่
เกินไปเนาะ
ตอนนี้สองคนสิบจานแล้ว
แล้วยังมีตับด้วยนะคะ เอาจริงๆอาหารเขาแบบเยอะมากเลยนะ ที่เราได้กินแบบไม่อั้นเนี่ย อืม ทุกคนบอกกิ๊ก รู้แล้วแหละบุฟเฟ่อะรู้แล้วแหละว่าดี รู้แล้วแหละว่าอร่อย แต่ที่ไหนล่ะจะรู้แกคิด แป๊บหนึ่งกำลังจะบอก
A few moments later.
ร้านนี้ชื่อว่า
ร้านนี้ชื่อว่า牛角
Gyukaku เอ้ย ทุกคนไทยก็รู้จักอยู่แล้วนี่
牛角ที่ร้านพิเศษนะครับ
ร้านพิเศษทำไมอ่ะเขามีลายใหม่ขึ้นมา
ว่า มี
ลายใหม่เป็นแบบบุฟเฟ่
牛角บุฟเฟ่พิเศษนะครับ
อ๋อ มี Gyukaku ธรรมดากับ Gyukaku บุฟเฟ่ ร้านนี้มีแบบธรรมดาไหมหรือว่าบุฟเฟ่อย่างเดียวเลย
ใช่บุฟเฟ่นะครับ
บุฟเฟ่อย่างเดียว
ใช่
โอ้โห ราคา
แล้วก็ถ้ากินวากิวก็คนละห้าพันเยน
คนละห้าพันเยน แล้วรวมแอลกอฮอล์ด้วยเป็นเท่าไหร่
หนึ่งพันเยนทั้งหมดหกพันเยนก็คือหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หกพันเยน หนึ่งพันห้าร้อยบาท กินเนื้อวากิวบุฟเฟ่แล้วก็ดื่มเก๊กโฮเก๊กฮวยบูดได้แบบไม่อั้นเลยเหรอมิจิ
ありがとうございますはいอืมไม่ยังแล้วก็
แล้วนี่สั่งอะไรมาอีก
ซุป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เกมาเกมา เกมา
โอ้โห มาแล้วน่าอร่อยว่ะพันห้านี่คือดื่มไม่อั้นกินไม่อั้น
ใช่
ไปแล้วจ้ะแก้วห้าก็คือไปแล้วนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวฉันสรุปนิดนึงร้านนี้ชื่อว่า Gyukaku นะคะแต่ว่าจะต้องเป็นสาขาที่แบบบุฟเฟ่ตอนนี้เขาเพิ่งแบบเรียกว่าเป็นเปิดลายใหม่แบบใหม่แบบสับปังมากอยากให้มาลองมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวสาขาที่กิ๊กมาเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะปัก location ไว้ให้ราคาเนื้อ วากิวกินได้ไม่อั้นบวกเก๊กฮวยบูดดื่มได้ไม่อั้น หกพัน เยนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับกิ๊กคุ้มแล้วทุกคนคุ้มหรือไม่คุ้มอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกสำหรับวันนี้ไปแล้ว ไม่บ๊ายบาย
แล้วก็ยังไม่กินของหวานนะ
ฮะ ของหวานอีกเหรอ
มีของหวาน ต้องได้เพราะว่าทุกคนรออยู่
โอ้โห
ถ้ามา Gyukaku ต้องกิน Gyukaku ไอซ์นะครับ
อะไร อะไรเธอบอกว่ามาร้านเนื้อย่างจะต้องกินไอศกรีมทำไมมาร้านเนื้อย่างต้องกินนะ
อร่อยไง
<laughs> นี่อุตส่าห์ปิดคลิปไปแล้วเนี่ยต้องมานั่งกดถ่ายให้อีกอ่ะ
นะทุกคนรอมีกินไอติมมีของหวานนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์
ในบุฟเฟ่ต์ อ๋อจ่ายจ่ายมาพันห้านี่กะจะมากินไอศกรีมบุฟเฟ่ต์เหรอ
ใช่ ก็คือทุกคนต้องกินนะครับ
อ๋อต้องกินใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้มีความสุขนะคะ ช่วยไม่ได้นะคะ
เพื่อ
เครียดนะคะโอ้เครียด เครียดนะคะถ้าเครียดใช่ไหมเนี่ย
ต้องดื่มแล้วก็ต้องกินของหวาน
เครียดเหรอ
เพื่อ
โอ้เวลาเครียดทำไงนะเวลาเครียดทำไงนะขออีกที เครียดจังเลย โอ้ย